มะเขือเทศนะคะ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี กำลังออกดอกอีก สวัสดีค่ะ ก่อนที่ยายปานจะไปเพาะเมล็ดมะเขือเทศนะคะ
วันนี้นะคะยายปานก็จะพามาขยายผักแพวของยายปานก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเต็มกระถางแล้วค่ะ ดินนะคะยายปานเตรียมไว้แล้วค่ะ เราจะมาตัดกันเลยนะคะ ปักชำง่ายๆค่ะยายปานก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ตัดลงมาใต้ข้อใบเขานะคะยายปานจะตัดก่อนค่ะ ผักแพวนะคะ ให้ตัดบ่อยๆค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกเลยนะคะ แตกเป็นพุ่มเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ตัวยุ่งนะคะ ชื่อโต้งค่ะ ชื่อไอ้โต้ง ไปไหนตามตลอดนะคะ ในบ้านมีอยู่ตัวเดียวค่ะ ยายปานตัดมาได้เยอะแล้วนะคะ จะมาเอาใส่กระถางยายปานเตรียมดินไว้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะปักชำนะคะ พรวนดินไว้ก่อน จะได้ปักชำง่ายๆค่ะ ดินนี้นะคะยายปานใส่ปุ๋ยคอกไว้แล้วนะคะ แล้วก็ผสมเปลือกไข่ไว้ด้วยค่ะ เด็ดใบล่างออกนะคะ นี่ค่ะ ตัดใต้ข้อลงมา ตัดใต้ข้อลงมาแบบนี้นะคะ เราจะเสียบลงดินก็ประมาณ 1 นิ้วนะคะ ยายปานก็เคย
ส่วนใบที่เราเหลือไว้นะคะ เหลือประมาณ 4-5 ใบค่ะ
นี่ค่ะ กดให้แน่น
ยายปานก็จะมาปักชำให้หมดก่อนนะคะ
นี่นะคะยายปานก็ปักชำเต็มกระถางแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะยายปานตอนแรกนะคะ ก็คือกระถางนี้เองค่ะ
ยายปานเอาตัดกิ่งเขานะคะ มาแช่น้ำเอาไว้ที่รากเขางอกอะค่ะ ที่ใครได้ดูคลิปนะคะ ผักแพวยายปานที่รากงอกออกมา แล้วเราเอามาปลูกลงในกระถางนะคะ ก็คือกระถางนี้เองค่ะยายปานก็มาขยายต่อนะคะ ก็คือปักลงกระถางนี้ค่ะ ก็จะได้ติดทุกต้นเลยนะคะ แล้วใบเขียวงามด้วยค่ะ
นี่นะคะเขาจะแตกออกมา เป็นกอใหญ่ของเขานะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ มาลดน้ำผักแพวค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ปลูกใหม่ๆนะคะยายปางก็ไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากนะคะ แต่ยายปางก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนี่แหละค่ะเร่งรากให้เขาใหม่ๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ ดินเขาชุ่มตลอดเวลานะคะเอาใส่ไปครึ่งฝาค่ะ ใช้รดเลยค่ะ เราไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ กระถางที่แล้วยายปังก็ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากค่ะ ก็ปลูกแบบนี้แหละค่ะ เขาก็ติดง่าย คนไหนที่ปลูกผักแพวไม่ขึ้นนะคะ ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนี่แหละค่ะ รดช่วงปลูกใหม่ๆนะคะ แต่น้ำนะคะอย่าให้ขาดค่ะ เราก็ใช้รดทุกเช้าทุกเย็นนะคะ แต่อย่าให้โดนแสงแดดค่ะ ช่วงที่ปลูกใหม่ๆนะคะ ต่อมานะคะยายปังก็จะหา ตะแกรงหรือตะข่ายอะไรครอบไว้นะคะ ไม่ให้เขาโดนแสงแดดจัดนะคะยายปานเอาไว้ใต้ร่มไม้นะคะ ถ้าเกิดว่าปลูกใหม่ๆนะคะ ให้เอาไว้ในร่มดีที่สุดค่ะ ต่อมานะคะ พามาเพาะเมล็ดนะคะ เป็นเมล็ดมะเขือเทศ พันธุ์ลูกผสมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเพาะกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ส่วนกระถางนะคะที่ยายปานจะเอามาเพาะเมล็ด มะเขือเทศของเราค่ะจะเป็นกระถางเก่าและดินเก่าด้วยนะคะ เราก็พรวนดินก่อนค่ะ ต่อมานะคะยายปานจะใช้รังไข่ค่ะ นะคะ เป็นดิน ขุยมะพร้าวนะคะ ไหนที่ ก้อนใหญ่แล้วก็เอาออก ใช้น้ำลดก่อนนะคะ เราก็จะมาทำการเพาะเลยนะคะ ด้วย เมล็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ไม้นะคะไม้ตะเกียบเป็นไม้อะไรก็ได้ค่ะ ทิ่มลงไปตรงที่หลุมไข่เขานี่แหละ ปานก็จะเอาใส่หลุมหนึ่ง 2-3 เม็ดนะคะ 3-4 เม็ดก็ใส่ไปค่ะ เพราะว่าเราจะได้ ต้นไหนขึ้นไม่ขึ้น เผื่อไว้ ไม้เขี่ยกบนะคะส่วนหลุมนะคะลงไปประมาณนิ้วนึงได้ ไม่ต้องลึกค่ะ นี่ค่ะ เพาะง่ายๆนะคะ ยายปานก็เพาะเมล็ดมะเขือเทศของยายปานเสร็จแล้วนะคะ
ถ้าเกิดเขางอกแล้วนะคะยายปานก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกค่ะ
ดูมะเขือเทศนะคะ ที่ยายปานเพาะเอาไว้นะคะ แต่ยายปานไม่ให้เขาโตอยู่ในกระถางนี้นะคะ เขาจะโตช้ามากเลยค่ะ ยายปานแยกต้นเขามาปลูกนะคะ ลงดินใหม่ เขาจะโตเร็วมากเลยนะคะ
ยายปานก็จะพามาเพาะเมล็ดปลูกพืชผักสวนครัวของเรากินไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ